ชาโกโก้ ดื่มเลยประโยชน์เยอะ สดชื่นครับ ชาโกโก้ นี่ครับ ก็เป็นประจำทุกวันนะครับ ก็ จะต้องมีการ ดื่มชาโกโก้นะครับ ชาโกโก้ดียังไง 1. ชาโกโก้นะครับ จะช่วย ลดภาวะความเครียด นี่นะครับ ชาโกโก้ที่ผมได้ชงดื่มเนี่ยนะครับ ก็ มี สารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ หลายชนิดนะครับ ที่สำคัญประโยชน์ของชาโกโก้ก็คือลดความเครียดครับ ถ้า ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ช่วงโควิดแบบนี้ ลองเอาชาโกโก้ไปลองดื่มดูนะครับ ก็เป็นอะไรที่ ง่ายๆ สบายๆ slow life นะครับ ก็ดื่มชาครับ จิบชาต่อ คือชาโกโก้เนี่ยนะครับ ก็ได้มาจาก เมล็ดโกโก้ นะครับ ที่ผ่านการหมักแล้วก็ตากแห้งแล้วนะครับ เมื่อตากแห้งแล้วนะครับ เราก็ทำการกระเทาะเปลือกออกนะครับ กระเทาะเปลือกแต่ว่าต้องเอาไปอบก่อน นะครับ พอเรากระเทาะเปลือกออกนะครับ เราก็จะได้ ตัว เขาเรียกว่าเปลือกโกโก้เนี่ยนะครับ เปลือกโกโก้เนี่ยนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะพอเราแกะเรียบร้อย นะครับ มันก็จะเป็นเมล็ดโกโก้นิบแบบนี้นะครับ เราก็แยกโกโก้นิบออกไป แล้วก็ นำเปลือกชานะครับ มาใส่ในกาขันน้ำร้อนนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นเปลือกชาไหมนะครับ ใส่แล้วก็แค่เติมน้ำร้อนครับ สีสันของเปลือกชาก็จะอยู่ที่ตัว เปลือกที่เราหมักนะครับ ถ้าหากว่าเราหมักนานนะครับ สีชาจะไม่สวย แต่ของผมเนี่ยก็จะหมักประมาณแค่ 3-5 วันนะครับ พอมันเป็นสีส้ม พอเป็นสีส้มปุ๊บ ผมก็จะเอาไปตากแห้งเลยนะครับ เราก็จะได้น้ำชาสีสวยแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ สีเป็นสีชาสวยๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ดื่ม แก้เรื่องของไมเกรนนะครับ แก้เรื่องของความเครียด คนที่มี กังวลหลายๆอย่างช่วงตกงานโควิดนะครับ หรือว่าปวดหัวไมเกรนก็ลองไปดื่มดูนะครับ มันสดชื่นครับแล้วก็มันมีรสชาติพิเศษมากนะครับอยากให้ลองชิมกันผมก็ แปรรูปนะครับนอกจากเป็นชาแล้วเนี่ยตัวเปลือกโกโก้เนี่ยนะครับเปลือกตัวนี้นะฮะเรายังสามารถนำไปต้มเป็นเบียร์ นะครับเป็นโกโก้เบียร์นะครับซึ่งตอนนี้ก็ในวงการก็เริ่มนิยมแล้วนะครับแต่ว่าวิธีที่ดื่มแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ดื่มได้ง่ายก็คือการแปรรูปเป็นชานี่นะครับผมก็ได้ทำเป็นกระป๋องชาอย่างนี้นะครับ ขนาด50กรัมนะครับอันนี้คือ Cocoa Tea ของผมนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำการ packaging เรียบร้อยนะครับมี packaging เรียบร้อยอันนี้ให้เห็นว่าเป็นฝาอลูมิเนียมนะครับคือแกะปุ๊บก็ปิดนะครับใช้งาน ได้หลายรอบหลายครั้งนะครับกระป๋องหนึ่งเนี่ยนะครับชงได้ไม่ต่ำกว่า20 ครั้งนะเพราะว่าเราใส่เนื้อนะครับใส่เนื้อ ชานะครับใส่แค่นิดเดียวนะครับประมาณสัก1กำมือประมาณนี้ฮะนี่ครับ ใส่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เติมลงไป ในหม้อกรองนะครับแล้วก็แค่เทน้ำร้อนลงไปนะครับตั้งไว้ประมาณสัก 3-5 นาทีตัวน้ำก็จะเป็นสีชาอย่างนี้ครับแล้วก็ดื่มง่าย นะครับตัว ชาโกโก้เนี่ยนะครับจะมีความพิเศษในเรื่องของละลายไขมันนะครับสำหรับคนที่เป็น โรคไขมันนะครับความดันสูงนะครับแนะนำให้ดื่มชาโกโก้ครับเพราะว่า ละลายไขมันนะครับคนที่ดื่มชาโกโก้เป็นประจำนะครับสังเกตเลยว่าเวลาเราดื่มเนี่ยนะครับเหงื่อเราจะออกเยอะ ผมก็ดื่มประจำนะครับก็ เป็นอีก รสชาติที่น่าลองนะครับหลายๆคนยัง ในวงการยังไม่ค่อยจะ รู้จักชาโกโก้สักเท่าไหร่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเทคนิคในการ ขายชานะครับก็ ง่ายๆก็คือพอเราอบเมล็ดโกโก้นิบนะครับซึ่งเป็นเมล็ดโกโก้ตากแห้งเรียบร้อยเราก็แกะนะครับ เป็นเม็ดดำๆเรียกว่าโกโก้นิสนะครับก็เอาไปแปรรูปเป็น cocoa powder อีกนะครับหรือว่าไปแยกเป็นน้ำมันอีกนะครับแต่ว่าส่วนเปลือกชานะครับเปลือกโกโก้เนี่ยนะครับก็คือหรือว่าอีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกก็คือกะลาก็ได้นะครับกะลาโกโก้ชาโกโก้ Cocoa Tea ก็อันเดียวกันนะครับหรือบางคนบอกว่ามันไม่ใช่ชานะมันก็คือเปลือกกะลาโกโก้ต้มก็แล้วแต่นะครับแต่ของผมเนี่ยผมเรียกเป็น Cocoa Tea แล้วกันนะครับเพราะว่าสีเขาค่อนข้างที่จะคล้ายชามากแล้วก็ที่สำคัญคือ ดื่มได้ทุกวันครับ ซึ่งมีหน้าที่ตัวสำคัญก็คือล้างไขมันในเส้นเลือดนะครับสำหรับใครที่เป็นไขมัน หรือว่าเป็นเบาหวานนะครับถ้าเป็นเบาหวานก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้ท่านเนี่ยฉี่บ่อยนะครับก็คือปรับเอนไซม์ที่อยู่บนเปลือกของผิวโกโก้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเอนไซม์ที่ ทำให้ขยายหลอดเลือดนะครับทำให้เลือดไหลเวียนดีเวลาดื่มนะครับเวลาดื่มเนี่ยจะต้องดื่มตอนร้อนๆนะครับจะต้องดื่มชาโกโก้ตอนร้อนๆครับจะมีประสิทธิภาพดีมากนะครับสำหรับคนที่อ้วนๆแบบผมเนี่ยนะครับมีภาวะแทรกซ้อนอาจจะเป็นโรคเบาหวานได้เนี่ยนะครับก็ให้ดื่มทุกเช้านะครับหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือลดความเครียดแน่นอนนะครับช่วยเรื่องของความเครียดได้แล้วก็ช่วยเรื่องของละลายไขมันในเลือดอันนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าหากว่ามีไขมันในเลือดมากนะครับเราก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยงกับเป็นหลายโรคมากๆเลยนะครับซึ่งชาโกโก้เนี่ยสามารถช่วยละลายไขมันในเส้นเลือดได้อันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่ผมทานประจำนะครับส่วน อื่นๆอีกหลายอย่างนะครับเช่น การฟอกเลือดนะครับมันก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการฟอกเลือดอันนี้นะครับสำหรับคนที่ ผู้หญิงนะครับที่เข้าสู่วัยทองนะครับก็แนะนำให้ เอาชาโกโก้ไปลองทานดูนะครับจะต้องทานร้อนๆนะครับก็คือวิธีการก็คือง่ายๆอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือ มีกาสักกาหนึ่งนะครับแล้วก็นำเปลือกโกโก้เนี่ยครับลงไปใส่ได้เลยนะครับแล้วก็เติมแค่เติมน้ำร้อนเท่านั้นเองก็จะได้ชาโกโก้นะครับสำหรับคนที่ผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทองนะครับดื่มชาโกโก้ลดความเครียดนะครับพอลดความเครียดแล้วก็ที่สำคัญก็คือช่วยปรับฮอร์โมนในร่างกายอันนี้เป็นสิ่งที่ น่าสนใจมากนะครับและที่สำคัญคือรสชาตินะครับหอมนะครับอร่อยทานแล้วลื่นคอนะครับจะไม่เฟื่อนกินแล้วจะไม่ง่วงนะกินแล้วก็จะสดชื่นนะครับ พูดไปก็กินโชว์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ดับกระหายได้ดีนะคือแก้คอแห้งหรือบางคนนะครับไม่ชอบทานร้อนนะครับเอาเป็นเมนูเย็นก็ได้นะครับก็คือแค่เติมน้ำแข็งพอเราได้น้ำชาปุ๊บเราก็แค่เติมน้ำแข็ง นะครับหรือว่าบางคนอยากให้มันมีรสชาติหวานก็สามารถเติมน้ำตาลช่วยได้นะครับก็คืออาจจะใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วก็คนให้มันร้อนเข้ากันแล้วก็เทนะครับก็เป็น อีกหนึ่งเมนูเก๋ๆนะครับสำหรับชาโกโก้ซึ่งชาโกโก้เนี่ยนะครับเราก็ไปแปรรูปได้หลากหลายไม่ใช่เฉพาะแค่ชาเท่านั้นนะครับ สามารถนำไปต้มเป็นเบียร์ได้ด้วยนะครับก็คือคราฟต์เบียร์นะครับเป็นเบียร์โกโก้เนี่ยนะครับเปลือกมันเนี่ยนะครับสามารถไปต้มเป็นเบียร์โกโก้ได้ซึ่ง ผมก็จะนำเสนอในคลิปต่อไปนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องโกโก้นะครับอยากจะ ปรึกษาก็โทรมาที่เบอร์ 0625656668 นะครับหรือว่า add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันนะครับส่วนมากแล้วเนี่ย ผมก็จะเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึงประมาณ 3 ทุ่มถึงจะปิดโทรศัพท์นะครับ add ไลน์สอบถามได้ทุกอย่าง นะครับ ถ้าอยากจะแนะนำนะครับอยากจะขอความรู้เกี่ยวกับ ข้อมูลเกี่ยวกับ โกโก้นะครับหรือว่า ช่องทางในการจัดจำหน่ายอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ท่านเกษตรกรหรือว่าเพื่อนๆที่ปลูกโกโก้มีปัญหาสงสัยนะครับมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับคือโกโก้เนี่ยเป็นพืชที่มีความหลากหลายจริงๆนะครับถ้าได้มาทำแบบผมแล้วก็จะเข้าใจนะครับเพราะว่า หนึ่งผลของโกโก้ไม่มีอะไรที่ต้องทิ้งเลยนะครับคือถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปก็จะเห็นว่าเปลือกโกโก้เนี่ยผมก็มานำมาทำเป็นดินเกษตรนะครับหรือว่ามาทำเป็นปุ๋ยซึ่ง นำมาปลูกผักสลัดต่างๆเนี่ยงามมากนะครับก็เดี๋ยวก็จะมี ทำคลิปนะครับให้ดูนะครับก็กดติดตามไว้เพราะว่า ผมจะนำความรู้เกี่ยวกับโกโก้นะครับเกี่ยวกับพืชตัวเนี้ยนะครับ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับ EP นี้เนี่ยผมมานำเสนอเรื่องของชานะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยถามว่า กินชาโกโก้แล้วมีประโยชน์ยังไงผมก็ แนะนำว่าคือกินชาโกโก้เนี่ยไอตัวที่ดื่มแล้วเนี่ยดีมากก็คือ ลดภาวะความเครียดนะครับ2ละลายไขมันนะครับสำหรับคนที่ มีภาวะไขมันสูงนะครับความดันสูงเนี่ยลองเอาชาโกโก้ไปดื่มดู นะครับประโยชน์มีเยอะนะครับอยากจะให้ไปลองกันสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากจะลองเป็นกระป๋องเล็กๆแบบนี้นะครับก็ มีจำหน่ายนะครับผมมีจำหน่ายทั่ว ประเทศนะครับตอนนี้คือโลกมันง่ายนะครับในการขายสินค้าคือไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับหรือว่าช่องทางทาง Facebook หรือว่า add ไลน์ผมมานะครับก็สามารถส่งถึงบ้านนะครับมันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับตอนนี้ก็คือโลกออนไลน์เนี่ยคือเราต้องมีตัวตนบนอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะสามารถขายสินค้าได้ทั่วเกษตรกรปัญหาใหญ่ๆหลักสำคัญเลยก็คือผลิตเก่งแต่ไม่เก่งขายนะครับวันนี้เนี่ยเกษตรกรยุคใหม่ ยุคโควิด-3เนี่ยนะครับคุณจะต้องผลิตเก่งแล้วก็ต้องขายเป็นด้วยนะครับถ้าคุณผลิตอย่างเดียวแล้วคุณขายไม่เป็นก็จะเข้าสู่กระบวนการเดิมก็คือถูกกดราคาฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นเกษตรกรหัวก้าวหน้านะครับก็คือผลิตเองขายเองนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เห็นว่าปลูกโกโก้แล้วก็สามารถจำหน่ายได้จริงแปรรูปได้จริงนะครับอันนี้ก็คือพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ซึ่ง สำหรับ ในซีซั่นที่ผ่านๆมานะครับหลายๆซีซั่นก็หลายคนอาจจะหวือหวาแต่ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่ ได้อยู่คู่คนไทยมาจริงๆแล้วอยู่มาหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งได้รับความนิยม 3-5 ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ในปีที่ 5 แล้วนะที่ผมทำโกโก้มาแล้วก็ได้แปรรูปเป็นสินค้าต่างๆมากมายนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ดู EP ของผมเนี่ยก็จะเห็นว่าผมแปรรูปทั้งเป็น powder นะครับ ทั้งเป็นโกโก้ nib ทั้งเป็นโกโก้ butter นะครับ แล้วก็เป็น cocoa tea นะครับ ก็ตอนนี้สินค้าที่ผมแปรรูปหลักๆ ก็จะมีอยู่ 4 ตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของช็อกโกแลตเนี่ยเป็นอะไรที่ แปรรูปก็ยังมีแปรรูปนะครับ อันนี้เป็นช็อกโกแลตแท่งนะครับ ถ้า เพื่อนๆสนใจนะครับ นอกจากมีชาแล้วก็ยังมีช็อกโกแลตในรูปแบบต่างๆนะครับ ให้ลองชิมก็ติดต่อกันมาได้นะครับสำหรับ แฟนคลับที่ถามว่าเปลือกโกโก้เอาไปทำชายังไงนะครับ ก็ผมว่าคลิปนี้ก็กระจ่างเคลียร์นะครับ ก็ทำให้เห็นว่า ทำ ชาโกโก้ทำง่ายมากนะครับ ซึ่งก็แค่นำเปลือกโกโก้นะครับ มา ใส่กับน้ำร้อนเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะได้ชาหอมๆนะครับ มีความพิเศษเลยคือเขาจะมีลักษณะรสชาติของเขาพิเศษนะครับ คือถ้าหากว่าเราหมักเก่งนะครับ เราหมักชาเก่งนะครับ เปลือกชาจะหอมนะครับ และที่สำคัญคือ ทานแล้วก็ไม่มีกลิ่นเปรี้ยวนะครับ ไม่มีกลิ่นเปรี้ยว แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่ทานตอนร้อนๆนะ ปล่อยให้มันเย็นนะ มันจะรสชาติมันจะเฝื่อนๆไม่อร่อยนะครับ แนะนำก็คือถ้าทานชาโกโก้ให้ทานตอนร้อนๆ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ติดตาม Subscribe ช่องของผมนะครับ ก็จะมีความรู้เรื่องของเกษตรแบบหลายๆทางนะครับ ทางออกหลายๆทางไปทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ โกโก้อาจจะ เหมาะกับ หลายๆคนนะครับ แล้วก็อาจจะไม่เหมาะกับหลายๆคนนะครับ ก็เรียนรู้พัฒนานะครับ ต่อยอดนะครับ สิ่งสำคัญก็คือวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปมากแล้วนะครับ ก็คือการที่เราต้องไปออกบูธออกห้างเนี่ยมันหมดยุคแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนตัวเองนะครับ เปลี่ยนบ้านตัวเองเนี่ยแหละครับ มาเป็นสำนักงาน เปลี่ยนบ้านตัวเองเนี่ยนะครับ มาเป็นช็อปร้านค้านะครับ แล้วก็ทำการขายของบนอินเทอร์เน็ตนะครับ เราพยายามค้าขาย ขายทั่วโลกนะครับ ขายทั่วประเทศนะครับ ผลิตเองขายเองนะครับ นี่คือยุคใหม่ ยุคที่เกษตรกรนะครับ จะเข้าถึงผู้บริโภคโดยตรงนะครับ กลับมาพลิกฟื้นแผ่นดินครับ แล้วก็ กลับมาเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับ เกษตรเป็นเรื่องง่ายนะครับ ถ้าทำเกษตรเป็นเรื่องยากนี่ถือว่าผิดนะครับ เกษตรกรหลายคนนะครับ เก่งผลิตแต่ไม่เก่งขาย วันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ระบบทุนกำลังจะล่มสลายนะครับ เราจำเป็นจะต้องผลิตเองขายเองนะครับ แล้วก็ต้องเรียนรู้ระบบการตลาด เพราะวันนี้เนี่ยการตลาดมันอยู่ใกล้มือครับ บริษัทขนส่งเติบโตมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Flash Best Express Shopee Kerry นะครับ SCG Express หลายบริษัทที่เติบโตแล้วก็วิ่งส่งสินค้าทั้งวันนะครับ วันหนึ่งหลายล้านชิ้นนะครับต่อบริษัทนะครับ มันชี้ให้เห็นว่าโลกเนี่ยมันอยู่ในมือของเราแล้วนะครับ ใช้มือถือให้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าเสพแต่เรื่องของคนอื่นนะครับ เราต้องทำเรื่องของเราให้คนอื่นเขาเสพบ้างนะครับ ก็คือเนี่ยครับทำข้อมูลแบบของผมเนี่ยนะครับ ติดขัดตรงไหนสงสัยตรงไหนนะครับ ก็โทรถามกันได้นะครับ 062 56 56 668 นะครับ ปัญหาเกี่ยวกับโกโก้หรือเกษตรอินทรีย์นะครับ อื่นๆที่ผมทราบก็ถามได้นะครับ ปัญหาเรื่องแมลง ปัญหาเรื่องของการตลาดปลูกแล้วขายใครขายไม่เป็นอินเทอร์เน็ตไม่ได้ ก็ลองปรึกษากันดูนะครับ ที่เบอร์ที่บอกไปแล้วนะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นเกษตรกรธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ประเทศเรานะครับ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ เรามาสะสมอาหาร เรามาสะสมความมั่งคั่งนะครับ ใครมีอาหารคนนั้นโชคดี ใครมีอาหารคนนั้นยั่งยืนนะครับ คนไทยโชคดีครับ ที่เราเป็นเมืองที่ผลิตอาหารได้เองนะครับ อย่าให้ คนที่มีแค่น้ำมันซึ่งจะกำลังจะไม่ใช้แล้วนะครับ คนที่มีแค่เทคโนโลยีกิ้งกองกิ้งกองเดี๋ยวก็ตกรุ่นเดี๋ยวก็ล้าหลังนะครับ มาชนะอาหารได้นะครับ เราไม่มีโทรศัพท์แพงๆเรามีชีวิตรอดครับ เราไม่มีน้ำมันเราก็ยังมีชีวิตรอดครับ แต่ถ้าเราขาดอาหารครับ เราไม่รอดแน่นอน ฝากไว้นะครับ คนไทยยุคใหม่ต้องคิดเป็นนะครับ เราต้องเข้าสู่ยุคการผลิตอาหารด้วยตัวเองนะครับ สนใจชาก็โทรหากันได้นะครับ ลองชิมดูครับชาอร่อยมากนะครับ ปิดท้ายโดยการจิบชาโชว์นะครับ รสชาติดีมากเลยครับ ชาโกโก้ครับผม ให้เห็นชัดๆนะ ไปแล้วครับ